สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพวกเราในหัวข้อมัดรวม 20 ศัพท์ชายแท้ ตัวอย่างศัพท์ที่ชายแท้ใช้กัน เอาให้โฮ่ง หมายถึง ขอแบบเลิศๆ กี่โมง หมายถึง คำพูดประชดประชัน ช็อตฟีล หมายถึง ทำให้เสียความรู้สึกขัดอารมณ์ กุ๊กกิ๊กกุ๊กหม่ำ หมายถึง เล็กๆ น้อยๆ เบนจี้ หมายถึง ขมคอ ลงคอ ฉ่ำ หมายถึง มาก เยอะ ปัง หวาน หมายถึง พูดโกหก ชายแท้ หมายถึง กะเทย คือที่ หมายถึง อันดับหนึ่ง สุดยอด ขำกี่โมง หมายถึง ไม่ขำ ไม่รู้ว่าจะขำแบบไหน จะเครซี่ หมายถึง จะบ้า ฉีดยา หมายถึง ชม อวยเกินไป มิสเปรู หมายถึง กะเทยสายเปย์ สลายฟีล หมายถึง แยกย้าย วิเวียนเวสต์วูด หมายถึง มึนหัว ปวดหัว แห่งปี หมายถึง ที่สุด บ่าได้เลย หมายถึง ไม่ได้เลย ตาหลุด หมายถึง อลังการ ยิ่งใหญ่ แกง หมายถึง แกล้ง โกหก นาตาชา หมายถึง สายสืบที่มาสังเกตเหตุการณ์